ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายโกเมน จินาวัลย์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี และคณะพร้อมทั้งผู้บริหารและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนเจดีย์ร่วมโครงการปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนหรือจังหวัดเคลื่อนที่โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนเจดีย์ได้นำกิจกรรมอาชีพการทำขนมไทย การทำเครื่องดื่ม และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมาให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ ณ วัดหัวเขาหมู่ที่ สาม ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี